สวัสดีครับ Mobile Guru Thailand by เชลคาร์คอมผมโจ๊กเกอร์ครับ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สครับ
OPPO A92 ครับผม นี่ออกมาเลยนะฮะหลายๆคนคงสงสัย A91 เพิ่งออกไปทำไม A92 มาอีกแล้ว
ครับ
นะครับชิปเซ็ตตัวเดียวกันด้วย
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่า A92 เนี่ยคือรุ่นตีบวกนะ
อืม
คือร่างสมบูรณ์ของ A91
ครับ
ดีไซน์ก็แตกต่างด้วยสวยขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ควงคู่มากับตัวรุ่นนี้ด้วยฮะเป็นหูฟังนะครับ OPPO Enco W11 ครับผม
ครับผม
นะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณได้ลองได้ฟังมานะ คุณจะประทับใจ
อืม
คือผมมองว่าเบสมันตึบกว่าที่ผ่านๆมา อ๋อ
เน้นเบส
เน้นเบสตัวนี้เน้นเบสนะฮะเสียงดี
โอเค
compare ง่าย
อ่ะพูดขนาดนี้ไปแกะกล่องกันดีกว่าพี่
แกะกล่องดีกว่านะฮะผม
นะฮะข้างในมีไงมั่ง
มีอะไรบ้างนะครับ กล่องก็คล้ายๆ A91 นะ สวยดีนะครับผม
ครับ พี่ยังคง compare อยู่เนาะ
ยัง compare ครับผม
<laughs> โอเค
นะฮะมาดูกันในกล่องมีอะไรบ้างนะครับก็มีเคสนะครับ
ครับ
เป็นเคสใสนะครับ คุณภาพดีเลยล่ะ ผมว่ามันดูแข็งแรงดี
อ่าฮะ
ไม่ย้วยง่ายๆนะครับผม แล้วก็มีคู่มือที่อ่านกันเป็นประจำ
ครับ
นะครับ แล้วก็เข็มจิ้มซิมครับผม นี่นะฮะ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยมีชื่อเท่ๆด้วยนะครับ
ชื่อ
Twilight Black ครับผม
มันชื่อสีพี่ไม่ได้ชื่อตัวเครื่อง
ก็คือสีไงสีของตัวเครื่องไง
<laughs> เออ อ่าโอเค
Twilight Black นะครับ
ครับผม
คุณฟังดูแล้วรู้สึกถึงอะไรไหมเอ็ดเวิร์ด
เอ้ย ผมรู้สึกถึงค่ำคืน
นะฮะ ค่ำคืนนะครับที่เล่าร้อนกับน้องคนนั้นที่แถวพระราม 2 นะฮะ
ค่ำคืน เออเยี่ยมเลยฮะ
แล้วก็นี่ครับมีเป็นสายชาร์จนะครับเป็น Type C นะครับผมแล้วก็มีหูฟังด้วย
ครับ ครับผม ครับ
นะฮะมีหูฟังให้ด้วยนะครับผมแล้วก็
อ่า
มีตัวนี้ครับอะแดปเตอร์ชาร์จให้นะฮะ
ครับผม
นะครับสำหรับตัวเครื่องมีอะไรพิเศษนะครับ body เนี่ยดูดีมากนะครับ
ครับ
ขอบกลางเนี่ยมันจะเป็นแบบด้านๆนะครับ
อืม
ดูสีสวยมาก คือตัวนี้ชื่อสี Twilight Black ใช่ป่ะแต่มันเหลือบน้ำเงินนะ
ครับ
คุณรู้สึกไหม แถบตรงกลางมันดูสีกรมท่า
ใช่
เนาะฝาหลังก็มีความเป็นน้ำเงินน้ำเงินนะมันเหลือบน้ำเงินน้ำเงิน
ครับ
จะบอกว่าสีเป็นแบบสีกรมท่าก็ได้นะ จริงๆแล้วก็เหมือนสีค่ำคืนยามราตรีอะครับ
สีกรมท่าไม่น่ามีพี่
เหรอฮะ
มีแต่สีน้ำเงินกรมท่า
โอเค สีน้ำเงิน
<laughs> เออ
กรมท่าปะ
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละสีกรมท่า
อ่ะก็เรียกว่าสีกรมท่าอ๋อเขาเรียกรถรูปรถรูปไปโอเคโอเค
ก็เรียกว่าได้เหมือนกัน นะฮะ นะฮะคือสีมันสวยแหละนะครับแล้วหลังก็มีความแวววาวด้วยนะครับผม
ครับ ครับผม อ่า
สำหรับหน้าจอนี่บอกเลยว่าดูดีมากนะฮะ หน้าจอเนี่ย
ครับ
6.5 นิ้วนะฮะผมนี่ หน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียด Full HD Plus
ครับ
นะครับ เป็นหน้าจอ IPS สีสันสดใส ความสว่างสูงด้วย ผมว่าใช้งานกลางแจ้งนี่สบายเลย
พี่ลองแล้ว
ลองแล้วครับผม
สู้แดด
สู้แดดครับผมสู้แดดสู้ฝนนะครับ
โอเคเยี่ยมเลย
สีทนได้ฮะ
อ่า อันนี้ผมเป็นข้อมูลเสริมให้นะครับว่าหน้าจอ
<laughs> ครับผม
IPS เนี่ยสีสันเนี่ยเขาจะมาในโทนแบบธรรมชาติสดใส
ธรรมชาตินะครับ
แต่ว่าข้อดีของเขาคือมุมมองครับมุมมองถ้าเวลามองด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย
มันมุมมองกว้าง
มันมุมมองเดียวกับมุมมองตรง
ใช่
นะครับอันนี้เป็นจุดดีของเขา
และอย่างคือผมว่าตัวนี้เป็นหน้าจอ IPS ที่จอสวยมากเลยนะ
นั่นแน่แต่ว่าสีสดนะ
ดูสีสิ สีสดมากอ่ะคือเขา calibrate สีมาดีมากอ่ะสีสวยเลยนะครับผม
สีสดใสมาก ครับ
แล้วก็ชิปเซ็ตตัวนี้นะฮะก็อย่างที่รู้กันนะครับ
ครับผม
เป็น Snapdragon 665
665 ครับ
ครับผมแรม8กิกครับผม
โอ้เดี๋ยวนี้มือถือพิกัดนี้นี่8กันแล้ว
แรม 8กิกนะครับ
โอ้โห
แล้ว ROM นะครับ128กิก
128ด้วย
128 ด้วยนะฮะจุใจกันไปเลย
นี่มัน อารมณ์แบบสเปค flagship เลยนะ
flagship นะครับผม flagship เมื่อช่วงก่อนเฮ้ยแต่ว่าจริงๆเร็วๆนี้
นะ เออ
flagship ก็128 กิกกันนะ
ก็ประมาณ 128เนาะ 128
<laughs> นี่เขาให้128กิกมาด้วย
อ่า
แล้วก็เป็น Ultra Fast Speed 2.1 ด้วยนะ
อ่าครับผม
นะฮะ แล้วก็กล้องนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีกล้อง
ครับ
นะครับ เป็นกล้องแบบ4เลนส์นะครับ
Quad Camera
ใช่ ตัวหลักเนี่ย 48 ล้าน
อืม
นะครับ เป็นกล้อง wide
ครับ
นะครับ แล้วก็มีกล้อง 8 ล้านเป็น Ultra Wide
ครับ
นะครับ แล้วก็มีกล้อง 2 ล้านเป็นกล้อง depth นะครับและอีก 2 ล้านเป็นกล้อง
อืม
mono นะฮะ
นะครับผม
โอเคมากๆนะฮะ แล้วก็มีไฟแฟลช LED นะครับ ดีไซน์ด้านหลังบอกเลยว่าสวยมาก ถ้าเกิดคุณถืออย่างเงี้ย ผมว่าไม่มีใครดูออกว่าเป็นมือถือราคาประหยัดเลยอะเนาะ
มันoppo เนี่ยอันนี้ชมนะ
ชม
ว่าเขาทำมือถือไม่ว่าจะ Entry Medium หรือว่า Flagship
โอ้โหแบบ ดูดิ
ทำทุกรุ่นออกมาสวยนะครับ
คือถือแล้วแบบรู้สึกภูมิใจในสินค้า
โอ้โห
ว้า
ขนาดนะ
นี่คือเราไม่ได้พูดเกินไป แต่ว่าถ้าเกิดเขาทำมาดีเราก็ต้องชมนะฮะ
ครับ คือถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อผมอยากให้ลองเดินไปที่ Oppo Brand Shop
ใช่เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดละ
ไปจับดูครับว่าแม้แต่ A92 ที่เป็น Entry เนี่ย Oppo ก็ดีไซน์ได้สวยมาก
โอ้โหคือสวยอะ
ครับ
แล้วดูขอบนะ มีการทำแบบเป็นโครเมียมด้วยงามๆนะฮะ
อืม
ดูดีมากๆนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ด้านข้างนี่ก็มีปุ่มปรับลดระดับเสียงอยู่ด้านนี้นะ ด้านซ้ายนะแล้วก็ช่องใส่ซิมนะครับ
ครับ
ส่วนด้านขวานี่ก็เป็นสแกนลายนิ้วมือ
อืม
รวมถึงปุ่ม power ด้วยรองรับ 5 ลายนิ้วมือนะครับผม
ครับ
นอกจากลายนิ้วมือเนี่ยเขายังรองรับเรื่องสแกนใบหน้าด้วยนะ
อ่า
ครบเลย
Face Unlock ก็มา
ใช่ ส่วนด้านล่างนะฮะก็จะมี Type C นะครับ เป็นพอร์ต Type C แล้วก็มี 3.5 ให้หูฟังนะครับ
ครับ
3.5 มาให้ แล้วก็ลำโพงนะฮะ ถือแล้วเนี่ยน้ำหนักโอเคนะ น้ำหนักโอเคมากๆ
อืม
แล้วก็กล้องเนี่ยไม่ธรรมดา คือผมลองแล้วแบบ เฮ้ย กล้องดีอ่ะ กล้องดีมากอ่ะ คือราคาเท่านี้นะ แต่ผมบอกเลยว่า สวยทุกระยะละกัน
อืม
มันดูดีมากนะครับ กล้องเนี่ยรองรับ Ultra Wide นะฮะ รองรับ Ultra Wide 1x 2x แล้วก็ 5x นะฮะ
ครับ
นะครับผม แต่ว่าสวยสุดก็คือช่วง 1x 2x เนี่ยแหละนะครับผม
อือหือ
อย่างนั้นนะฮะ แล้วก็มีเรื่องฟีเจอร์เรื่องเร่งสี เร่งสีเร่งวุ้น ให้ภาพมันดูสวยขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็มีภาพมี preset สีต่างๆ ให้เลือกใช้เยอะแยะเลยนะครับ
ครับ
รองรับการถ่ายวิดีโอนะ นี่เดี๋ยวปรับให้ดูนะครับผม รองรับการถ่ายวิดีโอเนี่ย นี่ 4K นะครับ
เฮ้ย
รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K นะฮะ
ครับ
นะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยวิดีโอนะครับ นี่ให้ดูนะครับ กล้องหน้าเนี่ยวิดีโอสูงสุดนะอยู่ที่ Full HD
อืม
นะครับ รองรับการถ่ายแบบ Super Slow Motion ด้วย รุ่นนี้นะ
ครับ
ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะ เป็นไงล่ะ
กล้องหน้าเมื่อกี้พี่บอก16ล้านเนาะ
ใช่บอกยังอ่ะ
ประกันเนี่ยผมบอกแล้วนี่ไง
ใช่เพิ่งจะมาบอกนะครับผมลืมพูดนะฮะกล้องหน้า
<laughs>
16 ล้าน
ครับแล้วก็เป็นกล้องหน้าแบบเจาะรู
นะฮะ ใช่เขาเรียกว่า
นะครับ
punch hole display นะครับผมนี
เจาะอยู่ใต้ห่น้าจอนั่นเอง
ใช่ คือเดี๋ยวนี้ผมมองว่าไม่ต้องจ่ายแพงอ่ะ
ครับ
มันได้อะไรที่มันดูflagship flagship นี่เกือบครบกันเลยนะฮะเนี่ย
อืม
<laughs> ของดีของดี แล้วถามว่าสเปคนี้เล่นเกมเป็นยังไงนะ คือผมเล่น ROV อ่ะ ROV นี่คือมันเล่นได้ถึง 59-60 frame rate เลยนะ
อือหือ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นเกม PUBG อ่ะ มันสามารถปรับได้ระดับปานกลาง
อืม
นะครับ อันนี้ปานกลางแต่ว่าแค่ปานกลางนี่ผมก็ชนะนะครับผม
ครับ อืม
เก่งเก่ง
การทัดล่ะพี่การทัด
การ touch เฮ้ยตอนเล่นเกมการ touch ดีมากนะ คือไม่เจอปัญหา เอาอย่างนี้ละกันทั้ง 2 เกมเลย
แล้ว ติด ติดมือไหม
ติดนิ้วนะทั้ง ROV แล้วก็ PUBG เลยครับ
โอ้โห
ลองแล้วลองแล้ว
ครับ
นะครับ ลองถึงเที่ยงคืนเลยเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับ
แล้วเล่นตอน 5 ทุ่ม 59 นาที
ไม่ใช่ผมเล่น
เอาไม่ใช่
ผมลองตั้งแต่ตอนประมาณ2 ทุ่มอ่ะ
อ่า
แล้วก็เล่นมันมาโดยตลอดเลยเล่นแบบมันติดลมไง
ครับ อืม
ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วรุ่นนี้ถ้าเกิดจะเอามาใช้นะ
ครับ
ผมมองว่าสามารถใช้เป็นเครื่องหลักได้เลย
อ่า
สบายๆครับผม
เรื่องของแบตเตอรี่เหรอพี่
แบตเตอรี่ โอ้โห ความจุถ้าเกิดได้ยินนะ จะตกใจ
ครับ
5,000 มิลลิแอมครับผม
ถึกเลย
ถึกเลย คือเมื่อคืนนี้ผมเล่นตั้งแต่2 ทุ่มถึง เที่ยงคืนน่ะ
ครับ
นะฮะ แบตลดไปประมาณ 20%นิดๆเองอะ
โอ้โห
<laughs> นี่คือเล่นเกมด้วยนะ แล้วก็ทดสอบเครื่องไปด้วยนะ
ครับ
โหดมาก <laughs> โหดมากนะครับ
อืม ระบบเสียงนะพี่เรื่องนี้
ระบบเสียงโอเคนะ เสียงดังครับ ลำโพงนี่เปิดสุดนี่ผมว่า
อ่า
โอเคเลย เสียงดังแล้วก็เปิดสุดไม่แตก
ครับ
ใช้ได้เลยนะฮะ
อืม
แล้วยิ่งมาใช้กับหูฟังรุ่นนี้
ครับ
compare ง่ายมากอ่ะ เชื่อมต่อกันง่ายมากๆ
อ่า
แล้วก็สามารถปรับระบบเสียง AAC ได้ระดับสูงได้
โอเคครับ
นะครับ เมื่อกี้ที่ผมลองด้วยโปรแกรมแบบSpotify กับ JOOX อ่ะ เสียงดี โอเคเลยนะครับ
อ่า พูดถึงเรื่องเสียงที่ผมว่า Smartphone ตัว Smartphone เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นความคุ้มค่าแล้ว
ครับผม เห็นความคุ้มค่าครับ
ทีเนี้ยเราไหนๆก็วางเจ้า Enco
ครับผม
นะครับไว้ข้างๆกล่าวถึงสักเล็กน้อยไหมพี่
กล่าวถึงเล็กน้อยไหมผมว่ากล่าวถึงกันเยอะๆเลยดีกว่า
เยอะๆเลยเหรอโอเค
นะฮะจริงๆอยากจะเปิดคะแนน test ให้เพราะจริงๆผม test ไปแล้วแต่ว่าหาไม่เจอ
อ่า หาไม่เจอโอเคอ่ะเราๆก็ได้พี่
<laughs> เดี๋ยวรอไปดูนะครับในรีวิว แต่จำได้ก็ 18,000นะ
เราๆหมื่นเหรอ
แล้วเรา 18,000เอ้ย 180,000 ป่ะเออประมาณ 180,000นะฮะประมาณนี้นะครับ
หมื่น อ่า 180,000 โอเค ครับ
ก็คะแนนสูงตามสเปคกันนะ665
ก็สมเหตุสมผล
หลายคนบอกว่า665มันโอเคไหม คุณอย่าลืมจริงๆซีรีส์6เนี่ยเมื่อก่อนคือรองท็อปนะ
ครับ
จนกระทั่งตอนหลังมันมีซีรีส์7ขึ้นมาไง
อืม
นะฮะแต่ว่าผมบอกเลยว่าสเปคเนี้ยมันก็ลื่นไหลแล้ว
ครับ
นะครับคู่แข่งสายตรงจริงๆอยากจะเอ่ยนามมาก
ครับ
นะครับแต่อาจจะไม่เหมาะ
ก็คู่แข่ง
<laughs> นะครับ แต่ก็ราคาใกล้ๆกัน
ก็ดูในแรงก็พอๆกันนะครับ
พอๆกันนะครับผม
ครับผม
ซึ่งทำได้ดีนะ
อ่ะ
ในแรงนี้ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ต้องไปซื้อมือถือแพงอ่ะ
เนาะ
ใช้แค่นี้นี่เด็ดแล้วอะครับ
ในช่วงปี 2ปีมานี้มือถือ
ใช่ ที่สำคัญนะ Wi-Fi 5 ด้วยนะ ก็ครบเครื่องแล้วอ่ะ
มือถือระดับนี้แข่งกันดุ
แข่งกันดุมากนะฮะกล่องหรูเนาะ
นะครับ อ่ะ นี่นะครับ
กล่องหรู
แกะกล่องเจ้า Enco W11
นะฮะ คือจะบอกว่าเคสดูดีมากนะฮะ เป็นทรงคุ้นตาแต่สวย
ครับ
นะครับ ดูข้างในครับผม
โอ้เจอคัมภีร์พี่ นะฮะ
<laughs> คู่มือนี้ก็อ่านอีกแล้วนะครับ อ่านกันทุกวันนะครับผม
แล้วก็ ข้างในที่ด้านซ้ายอันนี้เขาเรียกด้านซ้ายเขาก็จะมีสายชาร์จเป็น
ใช่ครับผม
Type C มาให้
ใช่สายชาร์จ Type C ครับ
นะครับ
ส่วนด้านขวา
แล้วก็ซ่อนไว้ปุ๊บด้านขวาก็จะเป็นจุกหูฟังนะครับเอาไว้ปรับระดับในหูบางคนแบบหูใหญ่หูเล็กอะไร
ใช่ ครับผม รูหูเล็กรูหูใหญ่นะฮะ เดี๋ยวไม่พอดีนะครับแนะนำต้องใส่ให้พอดีพอดีนะ
ครับ หมดแล้ว
มันจะได้แบบกระชับอ่ะ
กระชับแล้วก็เสียงได้อรรถรสนะฮะ
ใช่ หลายคนก็คิดว่าเฮ้ยหูฟังทรงเนี้ยมันจะหลุดง่ายไหม ผมบอกเลยนะ ผมลองโยกหัวสุดแรงเกิดเลยนะฮะ
ครับ
ไม่หลุดครับผม ดีมาก
ช่วงที่พี่โจ๊กเปิดโชว์นะฮะ
นี่ครับ ข้างในเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ วัสดุดูดีนะ คือข้างนอกผิวกลอสนะครับเป็นเงาเงา
ครับ
ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นผิวด้านนะ ตรงเนี้ย คือจะบอกเลยว่ารูปทรงเนี่ยดูดีมาก แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย ที่แปลกใจคือคุณภาพเสียงของหูฟังรุ่นนี้นะครับ
ครับ
คือดีมากอ่ะ คือเสียงมันตึ๊บๆอ่ะ มันเน้นเบสนะ รอบนี้ดีมาก
ครับ
นะครับ อันนี้คือด้านซ้ายนะ หูฟังด้านซ้ายนะครับ ก็ ใส่อย่างนี้ เห็นไหม ให้เห็นตัว L แบบตรงๆอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยครับ เนี่ยแน่นเลย แล้วก็ไม่หลุดง่ายๆ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูสองข้างเลยนะครับ
โอเคช่วงที่พี่โจ๊กใส่ผมขออนุญาตเอ่ยคุณสมบัติหน่อยนะครับ
ได้ครับ เนี่ยไม่หลุดเลย ไม่หลุดเลย
<laughs> ขนาดนั้นนะฮะโอเค
<laughs> เนี่ยลองอย่างนี้เลย ไม่หลุดเลยนะฮะโห
คุณสมบัติของ Enco W11 นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ
ครับผม
Binary Bluetooth นะฮะ
นะฮะ
ก็แปลว่าการเชื่อมต่อบลูทูธทั้ง ตัวหูซ้าย
หูขวา
หูขวาเนี่ยเขาเชื่อมต่อแบบพร้อมกันคู่กันเพราะว่าปกติแล้วบลูทูธเนี่ยถ้าหูฟังเมื่อก่อนบลูทูธเนาะเขาจะเอาแค่ตัวใดตัวหนึ่งจับคู่กับมือถือก็เพียงพอแล้วแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งมาต่อกับอีกตัวหนึ่งซึ่งการทำแบบนี้มันเกิดคอขวดนะฮะ
ครับ พร้อมกันครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่และ Oppo มาใช้เนี่ยก็คือการที่ทั้งสองหูเนี่ยเขาเรียกว่าเอกเทศในการเชื่อมต่อเลย
ใช่ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้
เพราะฉะนั้นเนี่ย หูฟังข้างหนึ่งหายไป อีกข้างหนึ่งก็ยังฟังได้นะครับ
<laughs> มันก็เลยทำให้การส่งเสียงนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ
<laughs> ครับ ใช่ และมีการแยกเสียงได้ดีด้วย
ครับผม
นะครับ
เรื่องที่2ฮะก็คือเรื่องของตัวนี้นะครับมีกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP55
55 นะครับ ก็คือออกกำลังกายได้
นะฮะ ครับผมก็คือเปียกน้ำระดับละออง
นะครับ
นะครับได้ก็คือพวกเหงื่อที่เราวิ่งแล้วมันกระเด็นมาจากผมอะ
เหงื่อ หลายคนบอกเหงื่อผมเยอะอ่ะ
ครับ
มันจะมีปัญหาไหม บอกเลยไม่ได้มีปัญหานะฮะมันอยู่ในระดับที่รับได้อยู่
ครับผม ฮะแล้วก็รุ่นนี้ครับมี Noise Reduce นะฮะไม่ใช่ Noise Cancelling นะ Noise Reduce
น้อยรีดิวครับผม
นะครับก็คือมีตัวเขาเรียกตัว ลดระดับเสียงรบกวน
ใช่ครับผม
นะครับเขาเรียก reduce ลงแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดตัดแบบสิ้นเชิง
คือมันเมื่อคืนนี้ผมลองแล้วมันไม่ได้ถึงกับว่าเงียบสนิท
ใช่
แต่ผมว่ามันก็เหลือๆแล้วนะ
ครับ
มันเหลือๆแล้ว
มันก็คือลดเสียงรบกวนลงแหละนะครับ
ใช่ ครับผม
จนอยู่ในระดับที่เราพึงพอใจ
พึงพอใจนะครับผม
นะฮะแล้วก็อีกอันนึงที่เขาบอกก็คือมีเรื่องของการแตะสั่ง นะแตะไปที่ตัวหูฟังแล้วก็สั่งการต่างๆนะครับ
ใช่ครับสามารถทำได้เมื่อคืนลองแล้วก็คือสามารถ หยุดแล้วก็ทำงานต่อได้นะครับแล้วลองรับโทรศัพท์ดูก็สามารถทำได้ปกติเลย
ก็ใครออกกำลังกายแล้วแบบมีสายก็แตะได้เลยไม่ต้องไปกดอะไรวุ่นวายนะครับ
ใช่ครับที่สำคัญเนี่ยผมชอบทรงนี้มากเอาจริงๆผมชอบทรงนี้มากกว่าอีกแบบหนึ่ง
ทรงเม็ดถั่วทรงเม็ดถั่ว
<laughs> ทรงที่มันมีก้านเนี่ยจริงๆผมชอบแบบนี้มากกว่านะ
ครับ
ไอ้แบบเนี้ยผมว่ามันดูสวยกว่าแล้วก็ดูเล็กๆดี
แล้วก็บลูทูธที่เขาเชื่อมต่อนะครับเป็นบลูทูธ
อืม
5.0 นะมีระยะการเชื่อมต่ออยู่ที่
ครับผม
10 เมตร
อืม
นะครับก็ สมมุติว่าเชื่อมต่อมือถือตรงนี้นะครับก็กะเอา
ครับ
10 เมตร
10 เมต
นะฮะ
รคุณต้องไปอยู่ไกลๆมือถือขนาดนั้นทำไม
เอาบางคนเขาแบบว่าตอนไปวิ่งฝากมือถือแฟนเพื่อนไว้
<laughs> ตอนไปวิ่ง ไว้ที่รถมอเตอร์ไซค์คันนั้น
ไม่สิ
ที่โดนคนขโมยมอเตอร์ไซค์ไป <laughs> ครับผม
ฝากไว้ที่เพื่อนนั่นแหละนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่อง
อย่าไปพาดพิงอย่าไปพาดพิง <laughs> ครับ ครับผม
นะทั้งหูฟัง OPPO Enco W11
ใช
และ
่
Smartphone ที่เราเพิ่งได้มาจากเตา OPPO เลย
อ๋อสดๆร้อนๆเลยครับผม
OPPO A92
A92 ครับ
นะครับก็ใครสะดวกออปชันไหนบางทีA91 อาจถูกใจ
อืม
ก็ซื้อ A91
ใช่
นะครับ A92 ปิ๊งกว่าก็ซื้อ A92
จริงๆผมบอกว่าดีไซน์มันแตกต่างกันด้วยนะสองรุ่นเนี้ย
นะครับ ครับ
คือเลือกที่ชอบแล้วกัน
เลือกที่ชอบเลย
เลือกที่ชอบดีกว่า
เพราะยังไงไม่ว่าจะพี่หรือน้องก็คือ OPPO ทำได้ดีทั้งคู่เลยนะ
ใช่แล้วรอบนี้บอกเลยนะฮะ ออกมาพร้อมกับหูฟังแบบเนี้ย Enco W11 เนี้ย11 เนี้ย
ครับ
ควรซื้อทั้งคู่มากๆ มาใช้ให้คู่กัน
จบไป
มันแมทช์ดี
มาเป็น Eco ไปนะครับผม
ใช่ครับผม
ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาแล้วก็ดีเทลรูปภาพอะไรเงี้ยเดี๋ยวติดตามใน
คือจริงๆ ราคานี้ก็มีหลุดๆมาแล้วนะ แต่เรายังพูดไม่ได้ เพราะเขายังไม่เปิดตัว
แล้วพี่จะบอกทำไมล่ะ
เขาจะเปิดตัววันที่ 18 นี้นะครับ ก็
ครับ
รอดูกันได้นะฮะ
ครับ
ครับผม
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเราสองคนคงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ อืม สวัสดีครับ